สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับ ในคลิปนี้เจมส์ขอแนะนำวิธีการเล่นนะครับเพลงขัดใจนะครับผมในสไตล์โฟล์กบ้างนะครับในรอบนี้อ่ะเพลงนี้ก็จะอยู่ในคีย์ G นะครับ G major นะครับผม และจะเล่นใน lick ที่เป็นเสียง ใน shape G อย่างนี้ครับ G shape G ในลักษณะนี้นะครับผมเสียงก็จะเป็นการเล่นตอนแรกเราจะเล่นสไลด์จาก ช่องที่สองนะครับสายที่สามนะครับมาหาช่องที่สี่และกด ข้างล่างสายที่สองช่องที่สามครับเสียงจะเป็น สไลด์กลับ ปล่อย สายสามนะครับ ดีดสายสายเปล่าสายสามครับผมแล้วก็จับคอร์ด นะครับจับสองเส้น G สายที่หกแล้วก็ สายที่ สายที่สองช่องที่สามนะครับ และ นิ้วนางของเรานะครับยังอยู่ที่ช่องเดิมแต่เราจะ on เบสด้วยการกดที่ตัว F sharp นะครับเสียงจะเป็น นะครับ F sharp และต่อจากนั้นก็จะเล่นโน้ตเบสที่ตัว C นะครับโดยทีนี้เราจะไม่กด สายที่สองแล้วนะครับเล่นเบสแล้วก็ดีดสายเปล่าเลย และจะมี lick อยู่ตรงนี้นะครับโดยการเล่น สายที่สามช่องที่สองนะครับดีดสายเปล่า กดช่องที่สอง แล้วก็มาเล่นที่ ช่องที่สามนะครับสายที่สาม แล้วก็มาดีดสายเปล่าสายที่สี่ แล้วมาจับตัว G เหมือนเดิมครับตัวเดิมเลยครับ F sharp C นะครับจะดีด อ่าเป็นจบนะครับเดี๋ยวเล่นช้าๆให้ดูนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมฝึกเล่นกีตาร์ให้สนุกนะครับวันนี้ test กีตาร์โปร่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมพบกันคลิปหน้าครับ